สวัสดีครับ ผมดอสนะฮะ จากดี พันนรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้านะ โคตรบ้าเลย นี่คือหลังสงกรานต์ที่ ที่ผมรู้สึกแฮงก์อลาวที่สุด นี่คือ TOYOTA Hilux Revo ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ที่ผมไม่ได้ให้ล้ออันนี้ไป เพราะแม่งธรรมดาเกิน แม่งรู้สึกไม่ใช่การแต่งที่ดีเลย ล้อเล็กมากนะ อย่าใครอย่าไปแต่งแบบนี้ ผมให้ชุดนี้ไป นี่คือล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ ใหม่เอี่ยม พร้อมยางที่ยังไม่ได้ใส่ให้พวกคุณ ทำไมผมถึงต้องแยกอย่างนี้ เพราะว่ายังไม่ได้ใส่ แล้วผมรู้สึกดีมาก รู้สึกว่าให้คุณเห็นแบบนี้ นี่คือล้อที่ไม่มีตำหนิเลย มาดูรถกันต่อ Hilux Revo สีขาว สี่ ประตู โลโก้ครบนะ กุญแจ เจ้าของใช้คนเดียวไม่เคยบรรทุกหนัก สภาพด้านในเนี่ย ปีกไม่มีล้ม เบาะไม่มีขาดเลยสักนิดเดียวนะครับ แล้วก็คอนโซลหน้า พวงมาลัย หัวเกียร์ ใหม่กิฟ แอร์แบ็กคู่หน้า ดูดิ ใหม่ แล้วก็คอนโซลหน้าก็เหมือนกันนะครับ แล้วผ่อนแค่ หกพันแปดร้อย นิดๆเท่านั้น จัดไฟแนนซ์ได้เต็มจำนวนนะ แล้วก็ดูดีมาก อ่า ใหม่มาก ไม่เคยผ่านการตกแต่ง แต่ว่าผมเนี่ยแหละเอาไปแต่งมาให้คุณ โดยการเปลี่ยนล้อแล้วใส่ค้ำหลัง ที่ถ้าคุณไม่เอาเนี่ยถอดทิ้งได้เลยนะครับ ต่อให้เราไปส่งหรือว่าคุณมาดูเองเนี่ย ผมมั่นใจว่าคุณประทับใจแน่ รถไม่มีชนหนัก แล้วก็ใครที่กำลังมองหารถกระบะช่วงนี้นะครับ ไว้กลับบ้านช่วงปีใหม่ รีบมาเอา เพราะตอนนี้ราคารถไม่แรง แล้วก็ดีกว่าไปแย่งกันช่วงนั้น เพราะช่วงนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าแย่งกันผ่าน เข้าใจว่ามุก มุกอย่าใช้ใช้ช่วงปีใหม่ ปีใหม่มีทั้งหมดเดือนธันวามีกี่วัน
สามสิบเอ็ดวัน
ถ้าเราอยากจะใช้รถช่วงวันที่หนึ่งเนี่ย เราไปซื้อวันที่สามสิบได้ไหม
ไม่ได้
เพราะอะไร
เพราะว่าต้องรอไฟแนนซ์ด้วย
ได้ดีถ้าเราซื้อเงินสดใช่ไหมล่ะ
มันคงได้บอกแต่แรกว่ามีช้อยเงินสด
พี่บอกเราไงว่าได้ไหม เราบอกว่าไม่ได้ แต่ถ้ามีเงินสดซื้อได้ไหม ได้ ใช่ไหมมุก แล้วถ้าสมมุติว่าเราไม่มีเงินสดเราต้องทำไง
ต้องจัดไฟแนนซ์
ต้องจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ก็ถ้าใครไม่มีเงินสด จัดไฟแนนซ์เลยนะครับ จัดไฟแนนซ์ซะ แล้วก็จะได้รถ แต่ต้องจัดล่วงหน้าเดือนหนึ่งนะ แต่ถ้าใครบอกอยากจะใช้ปีใหม่เอาชัวร์เนี่ย แล้วลดราคาที่กำลังไม่แรงเนี่ย เพราะว่าช่วงปีใหม่ราคาแรงมากเนี่ย คุณต้องจัดแม่งช่วงนี้เลยนะครับ โอเค ข้างหลังคุณอาจจะเห็นว่าเบาะเนี่ยไม่มีขาด เพราะว่าไม่มีคนนั่งมาก่อน
มีแต่ว่ามันไม่ได้ตั้ง
ใช่ถูกต้อง มีแต่มันไม่มีตำหนิ
มันต้องมีคนนั่งอยู่แล้วไง
นะครับ มี มีคนนั่ง แต่ตอนนี้แม่งไม่มีคนนั่ง
คือนะเมื่อกี้ที่ถ่ายไม่มีคนนั่งมีแต่บอก
โอเค ก็ วันนี้มีสงครามนะครับ ไฟท้ายแดงก่ำใส่กิ้งหนึ่งคู่ ค้ำตัวนี้เขาบอกว่าประคองรถได้ดี แต่ถ้าใครไม่เชื่อหรือรู้สึกว่าไม่สวยเอาออกได้ ผมเป็นคนติดให้เอง ลูกค้าไม่ได้ติด ครบครบ แม็กไลเนอร์ดูดีมากมุก แล้วก็ รอยดีนะ เดิมนะ เดิม เดิม ดูแม็กกี้เขาดิ ใหม่ไหม เราว่าใหม่ปะ
ใหม่แค่เราไม่ได้แบบแค่เราไม่ได้ทำความสะอาดมันไม่ได้มีตำหนิไม่ได้มีตำหนิอะไร
โอเค ถูกต้อง แล้วก็ แล้วก็ตรงนี้ กิบมาก กิบมาก กิบ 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 สุดยอดจริงๆ ไปกันต่อด้านนี้เลย ทรงดี สติกเกอร์ตรงนี้ Prerunner เนี่ย ติดไว้เพื่อไม่ให้โล่ง เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ติดสติกเกอร์เนี่ย อันนี้สำหรับตัวสูงนะ แต่ถ้าไม่ติดเนี่ยมันจะโล่งไปเลยนะครับ ดูแผงประตู ใหม่เอี่ยมแบบไม่ได้ลงน้ำยา ตรงนี้ไม่มีทะลุเลยนะครับ ใหม่ ใหม่ แล้วก็นี่ เบาะไม่มีขาด แล้วก็พวกคุณนี่แม่ง ไม่คิดจะชมผมกันหน่อยเลยเหรอวะ เนี่ยผมซื้อรองเท้ามาใหม่ เห็นปะผมทำงานมาสี่ปีเนี่ย ผมถอยรองเท้าเป็นของตัวเองนะครับ กิฟไหม สวยปะ
แล้วทำไมใส่เกงขาสั้น
เออผมลืมบอกไป ช่วงสงกรานต์เนี่ย ผมใช้ขาข้างนี้เยอะเกิน ตอนนี้ล้าวจำที่พี่บอกปวดแค่นิ้วชี้ได้ปะตอนนี้ล้าวไปหมดแล้ว ล้าวไปทั้งขาเลยตอนนี้ ซึ่งไม่รู้ว่าตัวเองเป็นรองช้ำหรือเปล่า ก็ถ้าใครเนี่ยมีน้ำหนักเยอะนะครับ เป็นคนอ้วนต้องระวังนะฮะ รีบลดน้ำหนักซะ ไม่งั้นจะเป็นแบบผม แล้วจะใส่ขายาวไม่ได้ เห็นปะถ้าใครรู้ตัวนะครับ คานหน้า ดูดิ โอ้โห โอ้โหฝา แล้วก็แผ่นเพจ คือดูรู้เลยว่ารถเนี่ยไม่มีโดนสักนิดเดียวนะอื้อหือสวยจริงๆว่ะ ผมภูมิใจกับคู่นี้จริงๆ คือทุกคนก็จะรู้ว่าผมเป็นคนซื้อของยาก แต่ว่าอันนี้ผมตัดสินใจภายในไม่กี่นาที ส่วนถ้าใครอยากได้เนี่ย สามารถไปได้ที่ร้านที่สยามได้เลย มีหลายร้านเลยนะครับ แต่ถ้าจะให้ผมแนะนำก็เออผมไม่บอกชื่อดีกว่า แต่เป็นร้านขาวๆดำๆนะครับ เพราะว่ามีแบบเยอะมาก ผมไม่ได้ซื้อจากร้านนั้น ผมซื้อที่อื่น แต่แค่บอกเพราะว่ามันอยู่ใจกลางเมืองดีนะครับ แล้วก็คันนี้ราคาเท่าไหร่นะ สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้น จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ สนใจเนี่ย สามารถเอารถมาแลกได้ หรือว่าใครรู้สึกว่าอยากจะดูรถจริงๆเนี่ย มาที่รามคำแหง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม พี ที แอดไลน์ไปที่ แอส ไอ ดี ดี สามสี่ นะ อย่าลืมเติม แอส ไอ ด้านหน้าด้วย วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ